สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ Kaset Part Time จะพามาอัปเดตแปลงมันสำปะหลังที่ Kaset Part Time ได้ทำการตัดต้นออกไปนะครับ สำหรับแปลงนี้ก็เริ่มตัดต้นออกวันที่ 14 กันยายนจนถึง 25 กันยายนที่ผ่านมานะครับ โดยเฉลี่ยแปลงนี้นะครับ หลังจากตัดต้นออกก็จะมีอายุประมาณ 1 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้น Kaset Part Time ก็เลยจะพาพี่น้องเกษตรกรนะครับ มาอัปเดต การเจริญเติบโตของมันแปลงนี้นะครับ และก็จะสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังนะครับว่า หลังจากที่มีการตัดต้นออกไปแล้วนะครับ Kaset Part Time มีการดูแล ฉีดทางใบและก็ให้ทางดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ตกอยู่ไร่ละเท่าไหร่นะครับ รวมทั้งจะพามาเปรียบเทียบนะครับ ขนาดของหัวมันของต้นที่ตัดต้นออกแบบนี้นะครับ กับ ต้นที่เจริญเติบโตเป็นปกตินะครับ ไม่มีการตัดต้นออกนะครับ แบบไหนจะมีหัวที่ใหญ่กว่ากันนะครับ ก่อนอื่นมาดูกันว่า 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ Kaset Part Time ทำอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มต้นก็คือมีการ ให้อาหารทางใบไป 1 ครั้งนะครับ โดยอาหารที่ Kaset Part Time ให้ก็จะเป็นน้ำหมักที่ Kaset Part Time ทำเองนะครับ ก็จะเป็นน้ำหมักเศษผักผลไม้นะครับ ซึ่งต้นทุนในการทำน้ำหมักตรงนี้นะครับ ก็ไม่ถึง 100 บาทนะครับ ก็สามารถใช้ได้ เป็นปีนะครับ ก่อนใช้นะครับ Kaset Part Time ก็จะนำน้ำหมักนะครับ ที่ Kaset Part Time หมักไว้นะครับมากรอง แล้วก็ผสมกับน้ำสะอาดนะครับ ในอัตราส่วน ประมาณ1:10นะครับ น้ำหมัก 1 ส่วน แล้วก็ น้ำ10 ส่วนนะครับ ผสมกันลงในถัง 100 ลิตรนะครับ แต่ Kaset Part Time เติมน้ำประมาณ 70-80 ลิตรนะครับ หลังจากนั้น Kaset Part Time ก็นำปุ๋ยเกล็ดนะครับ สูตร 25-55 นะครับ 1 ถุงนะครับ ขนาดถุงละครึ่งกิโลนะครับ เทลงไปในน้ำหมักนะครับ จากนั้นก็ นำปุ๋ยเกล็ดนะครับ 0060 ขนาด 1 กิโล 2 ถุงนะครับ เทลงไปใน น้ำ หมักที่ผสมกับน้ำนะครับ เพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ จากนั้นก็เลี้ยงจุลินทรีย์ไว้นะครับ ประมาณ 12 วันนะครับ Kaset Part Time ก็เริ่มที่จะเอามาฉีดนะครับ โดยโซนที่เป็นต้นที่ตัดใหม่แบบนี้นะครับ Kaset Part Time ก็เลือกที่จะฉีดให้โดนใบนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงทางใบนะครับ ส่วนโซนที่ ยังไม่ได้ตัดต้นแบบนั้นนะครับ Kaset Part Time ก็จะฉีด ลงทางดินนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะครับ โดยช่วงเวลาที่ Kaset Part Time ฉีดก็จะเป็นช่วงตอนเย็นนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสรอดให้กับจุลินทรีย์นะครับ โดย 1 เดือนที่ผ่านมาก็ฉีดไปได้ 1 รอบนะครับ หลังจากนั้นใน 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ Kaset Part Time ก็มีการเข้ามาให้ปุ๋ยเคมีทางดิน 1 ครั้งนะครับ โดยปุ๋ยที่ให้ก็เป็น 14 7 35 นะครับ สูตรที่มีธาตุรองคือแมกนีเซียม และก็ธาตุเสริมคือโบรอนนะครับ ที่ไม่ให้ยูเรียนะครับ เพราะว่า มันแปลงนี้นะครับ เป็นมันที่โตค่อนข้างเร็วนะครับ สารอาหารที่ตกค้างอยู่ใน ต้นมันเก่าก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ ประกอบกับ มันแปลงนี้นะครับ แท้จริงแล้วก็เริ่มลงหัวไปแล้วนะครับ เพราะว่าถ้านับอายุตามปกติก่อนที่จะตัดต้นนะครับ ก็จะอายุครบ 5 เดือนพอดีนะครับ หลังจากดูแลผ่านมา 1 เดือนนะครับ มันแปลงนี้นะครับ ในโซนที่โตสุดนะครับ ส่วนสูงก็อยู่ที่ประมาณ เมตร 20นะครับ ถึงเมตร 30นะครับ สูงเกือบเท่าหัวไหล่แล้วนะครับ ในโซน ในต้นที่โตกว่าเพื่อนนะครับ ส่วนต้นที่โต ช้าหน่อยนะครับ ก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ ประมาณ 1 เมตรถึงเมตร 20นะครับ โดยตอนนี้นะครับ ก็จะเริ่มที่จะจรดกันนะครับ การคุมร่องก็ เป็นไปได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ระยะที่ Kaset Part Time ปลูกก็คือ 1 เมตรคูณเมตร 40นะครับ ตอนนี้ต้นที่ เป็นปกตินะครับ ไม่มีอาการติด โรคใบด่างการเจริญเติบโตก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างน่าพอใจนะครับ ส่วนมากก็จะจรดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต้นไหนที่ติดโรคใบด่างนะครับ การเจริญเติบโตก็จะช้ากว่าต้นธรรมดาอยู่ที่ ประมาณ 40 30-40% ของต้นธรรมดานะครับ ต้นที่เป็นใบด่าง การกลางของใบก็จะ ไม่ค่อยเยอะนะครับทำให้การคุมร่องก็จะยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ ในการตัดแต่งกิ่งนะครับ ต้นไหนที่เป็นโรคใบด่างนะครับ Kaset Part Time ก็ จะเหลือต้น ให้เขาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า เพื่อจะได้ช่วยกันสังเคราะห์แสงนะครับ เพราะถ้าเอาออกเยอะนะครับ เหลือไว้แค่ 3-4 ต้น ก็จะเหลือไว้แค่ 3-4 กิ่งต่อต้นนะครับ ก็จะมีปัญหาในด้านการคุมร่องและก็การสังเคราะห์แสงได้นะครับ เพราะการเจริญเติบโตโดยปกติก็ช้ากว่าเพื่อนอยู่แล้วนะครับ โดยภาพรวมมันแปลงนี้นะครับ Kaset Part Time คาดว่าอีกประมาณไม่เกิน 10-15 วันนะครับ การคุมร่องก็น่าจะ 100% นะครับ ทีนี้มาดูขนาดของหัวมันสำปะหลังที่ตัดต้นบ้างนะครับ ว่าการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดย Kaset Part Time จะคุยให้ดูในโซนที่อยู่ท้ายร่องนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนเกษตรกรบางท่านนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามไว้ว่า มันที่ตัดต้นออกแบบนี้มีปัญหาการเน่าหรือไม่นะครับ Kaset Part Time ก็เลยเลือกที่จะคุยต้นที่อยู่ท้ายร่องให้ดูนะครับ ว่าต้นที่เสี่ยงเน่าที่สุดก็จะเป็นท่อง เพราะว่าต้นที่เสี่ยงต่อการเน่าที่สุดก็จะเป็นต้นที่อยู่ท้ายร่องแบบนี้นะครับ แต่ถ้าสังเกตจากกายภาพนะครับ ต้นทั้งหมดที่ Kaset Part Time ตัดออกนะครับ ไม่มีต้นไหนนะครับ ที่มันสำปะหลังแสดงอาการใบเหลืองนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่ามันสำปะหลังเริ่มที่จะเน่านะครับ ทุกต้นใบยังเขียวอยู่นะครับ แต่เพื่อความชัวร์นะครับ Kaset Part Time ก็เลยคุยให้ดูต้นนะครับ โดยเป็นต้นที่อยู่ท้ายๆแปลงแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า หัวทุกหัวนะครับ ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ แต่ข้อเสียก็อยู่ที่ว่ามันสำปะหลังที่ตัดต้นออกนะครับ โดยเฉพาะในโซนที่ติดกับมันปกติที่ไม่ได้ตัดต้นแบบนี้นะครับ การได้รับแสงนะครับก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ โดยตอนนี้เป็นช่วงใกล้ๆเที่ยงนะครับ มันสำปะหลังก็ได้รับแสงเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับของทรงพุ่มนะครับ หลังจากนั้นเลยเที่ยงไปแล้วนะครับ มันสำปะหลังก็จะไม่ได้รับแสงนะครับ สรุปในโซนที่อยู่ติดกับต้นมันใหญ่แบบนี้นะครับ 1 วันก็จะได้รับแสงเพียงแค่ 3-4 ชั่วโมงนะครับ เป็นอย่างมากทำให้ขนาดของหัวนะครับ ก็จะค่อนข้างเล็กนะครับ เดี๋ยว Kaset Part Time จะพาไปดูขนาดหัวของต้นมันต้นปกติก่อนนะครับ ก็จะเป็นต้นที่อยู่ข้างๆกันนะครับ โดย Kaset Part Time เลือกต้นที่มีขนาดเง่าใกล้เคียงกันนะครับ เพื่อเปรียบเทียบให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ โดยขนาดหัวของต้นมันปกตินะครับ ในโซนที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ โซนนี้เป็นโซนท้ายร่องนะครับ ก็จะเป็นโซนที่ดินแน่นนิดนึงนะครับ ก็จะมีขนาดหัวที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อายุ 5 เดือนนะครับ 5 เดือนเต็มนะครับ ขนาดหัวก็อยู่ที่ประมาณ 70-80% นะครับ ของขวด M150 นะครับ แต่ต้นนี้ก็อาจจะหัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เป็นต้นที่ หัวดกมากนะครับ เดี๋ยว Kaset Part Time จะลองนับหัวให้ดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็คือคุยได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็มีหัวทั้งหมดอยู่ที่ 9 หัวนะครับ นั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ขนาดของหัวมันของต้นนี้นะครับ มีขนาดที่ไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ ใกล้เคียงกับขวด M150 แล้วนะครับ ตอนนี้อายุ 5 เดือนนะครับ ก็เหลือเวลาโตอีกประมาณ 5-6 เดือนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพากลับไปดูที่ขนาดหัวของต้นมันที่ตัดต้นออกนะครับ ก็จะเห็นว่าขนาดหัวค่อนข้างต่างกันอยู่ที่ประมาณ 10-20% เลยนะครับ ขนาดหัวมันของต้นที่ตัดออกก็จะเล็กกว่า ต้นที่ เติบโตเป็นปกตินะครับ เพราะว่า ต้นที่ตัดต้นออกนะครับ ก็จะเสียเวลา สังเคราะห์แสงไปประมาณครึ่งเดือนนะครับ กว่าที่จะมีใบเติบโตปกติสามารถสังเคราะห์แสงได้นะครับ อีกทั้งหลังจากมีใบออกมาแล้วนะครับ การสังเคราะห์แสงประสิทธิภาพการสังเคราะห์แสงก็จะน้อยลงนะครับ เพราะ ขนาดต้นนะครับ ขนาดทรงพุ่มยังค่อนข้างเล็กนะครับ ก็จะโดนบังแสงโดยต้นมันที่ไม่ได้ตัดต้นออกแบบนี้นะครับ อีกทั้งโซนนี้ก็เป็นโซนที่อยู่ติดป่านะครับ การได้รับแสงก็จะน้อยลงไปอีกนะครับ ก็จะมีต้นไม้ ทั้งสองด้านนะครับ ทำให้1วันนะครับ จะมีชั่วโมงที่ทำการสังเคราะห์แสงอยู่ที่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ส่วนต้นทุนในการดูแลมันสำปะหลังที่ตัดต้นแบบนี้นะครับ ของ Kaset Part Time โดยภาพรวมนะครับ 2 ไร่นะครับ 2 ไร่นิดๆที่ตัดต้นออกนะครับ Kaset Part Time ให้ปุ๋ย เร่งหัวไปไม่ถึง 1 กระสอบนะครับ ประมาณ 40-42 กิโลนี่นะครับ เพราะว่าเหลืออยู่ 1 ถังนะครับ ถ้าตีเป็นตัวเงินก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะครับ เพราะปุ๋ย 1 กระสอบก็มีราคาอยู่ที่ 1,150 บาทนะครับ ก็ตีกลมๆไปก็อยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ เฉลี่ยต่อไร่ก็ตกอยู่ที่ไร่ละ 500 บาทนะครับ ถ้ารวมกับค่าใช้จ่ายในการ ฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยทางใบ ที่ Kaset Part Time นำไปหมักในน้ำหมักผักผลไม้นะครับ ค่าใช้จ่ายในการ ฉีดปุ๋ยทางใบก็จะอยู่ที่ครั้งละนะครับ ประมาณไม่เกิน 20 บาทนะครับ เฉลี่ยต่อไร่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 บาทนะครับ เพราะว่าในการหมักปุ๋ยหนึ่งครั้งนะครับ Kaset Part Time ฉีดไปแล้ว 8 ไร่นะครับ ก็ยังเหลือน้ำหมักนะครับ ที่ Kaset Part Time หมักไว้อยู่ที่ประมาณ 70% นะครับ ใช้ไปประมาณ 30% นะครับ หลังจากที่ฉีดไป 8 ไร่นะครับ หมักหนึ่งครั้งก็จะมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณนะครับ ปุ๋ย 0060 นะครับ ของชาลีเฟสก็อยู่ที่ ถุงละ 75 บาทนะครับ 2 ถุงก็อยู่ที่ 150 บาทนะครับ ส่วนปุ๋ย 2555 นะครับ Kaset Part Time ก็จะตีให้กลมๆนะครับ อยู่ที่ 50 บาทนะครับ จริงๆก็ไม่ถึงนะครับ ก็จะตีให้กลมๆเพื่อสะดวกแก่การคำนวณนะครับ ก็คือในการหมักหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะต้นทุนก็จะอยู่ที่ 200 บาทนะครับ แต่ 200 บาทนั้นนะครับ ฉีดได้ประมาณเกือบ 30 ไร่นะครับ หรือว่าถ้า จะฉีดเฉพาะโซนที่เป็น โซนที่ตัดต้นออกแบบนี้นะครับ 2 ไร่นะครับ ก็ฉีดได้ประมาณ 15 ครั้งนะครับ แต่ความเป็นจริง Kaset Part Time คิดว่าน่าจะฉีดได้ไม่เกิน 5 ครั้งนะครับ ก็จะไม่สามารถเข้าแปลงได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้นทุนโดยรวม จึงอยู่ที่ ไร่ละไม่เกินนะครับ ไม่เกิน 550 นะครับ ถ้าฉีด 5 ครั้งนะครับ ก็จะ อยู่ที่ 550 บาทนะครับ ต้นทุนนี้ Kaset Part Time คิดว่าเป็นต้นทุนที่เกษตรกรทุกท่านนะครับ สามารถรับได้นะครับ เมื่อเทียบกับ โอกาสที่เราจะได้รับผลผลิต มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะถ้าปล่อยไว้นะครับ ไม่มีการตัดต้น ผลผลิตก็จะหายไปประมาณ 40-50% นะครับ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ Kaset Part Time หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมขอบคุณครับ